ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Wanida Chanel นะคะ จะพามาทำบุญที่วัดหลวงพี่แซมนะคะ วัดหลวงพี่แซมนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอพนัสนิคมนะคะ ที่ชลบุรีนะคะ อันนี้ป้ายหน้าวัดนะคะ ขอให้รวยๆทุกคนนะคะลูก ค่ะ นี่น้อยพามาด้านในกันแล้วนะคะ เราจะไปไหว้พระในโบสถ์กันนะคะ นี่นะคะ ด้านหน้านะคะ ทางเข้านะคะ เราก็ดูด้านหน้าของโบสถ์ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าของโบสถ์นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันสี่ห้าโมงเย็นแล้วค่ะ ที่น้อยมานี่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในโบสถ์นะคะ นี่นะคะ ด้านนอก นี่ค่ะ พามาด้านในของโบสถ์แล้วนะคะ เป็นหลวงพ่อองค์ใหญ่ค่ะ นั่งอยู่กลางโบสถ์เลยนะคะ วันนี้เรามาทำบุญเราต้องอธิษฐาน ขอพรให้เฮงๆรวยๆนะคะ ใครขออะไรก็ได้สมความปรารถนานะคะ ขอโชคขอลาภ นี่นะคะ อธิษฐานกันเอาเองนะคะ น้อยพามาแล้วนะคะ นี่ค่ะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ในโบสถ์ สวยมากเลยค่ะ ปากท่านแดงด้วยนะคะ เดี๋ยวไหว้พระเสร็จแล้วน้อยจะพาไปชมถ้ำนาคราชกันนะคะ นี่นะคะ โบสถ์ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวน้อยจะพาไปชมถ้ำกันนะคะ นี่ค่ะ ทางด้านเข้าของถ้ำนะคะ จะเป็นถ้ำแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ทางด้านเข้าของถ้ำนะคะ นี่ค่ะ เป็นน้ำตกเล็กน้อยสวยงามค่ะ เขาจัดได้สวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ ฝั่งด้านนี้นะคะก็เป็นที่นั่งนะคะสำหรับคนที่มานะคะ นั่งดูบรรยากาศชิลๆด้านนี้ก็ได้นะคะ จะเห็นปากทางเข้าของปากถ้ำเลยนะคะ นี่นะคะ น้อยจะพาเข้าไปข้างในแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าถ้ำข้างในมันจะมีอะไรมากนะคะ นี่ค่ะล้างแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ ก่อนเข้าถ้ำนี่นะคะ ทางด้านเข้าของถ้ำนะคะ ไปเลยค่ะ ตามน้อยเข้าไปเลยค่ะนี่ข้างในถ้ำอาจจะมืดหน่อยนึงนะคะ เดินเข้ามาเลยค่ะ เราก็เจออะไรเอ่ย นี่ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะคะ สมบัติเยอะแยะเลยค่ะ ด้านในของถ้ำนะคะ เห็นปู่โสมไหมคะ นั่งเฝ้าสมบัติเต็มเลยค่ะ นี่นะคะ ป้ายคำอ่านค่ะ นี่ค่ะ อ่านหรืออธิษฐาน เอาเองเลยนะคะ เข้ามาด้านในอีกมาเจอชูชกนะคะ ชูชกอยู่ปากถ้ำเลยค่ะ เราอธิษฐานกับชูชกแล้วเราก็เอาตังใส่ในย่ามของชูชกเขานะคะ นี่ค่ะย่ามของชูชกเขานะคะ นี่ค่ะ เขายืนอยู่ปากถ้ำเลยนะคะ มาค่ะ เราพามาด้านในกันนะคะ นี่เรามาแล้วนะคะ ด้านในนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สวยไหมคะ ด้านใน นี่ค่ะ ด้านในนะคะ แงะมาทางซ้ายมือนะคะ จะเป็นใบสีกับลูกแก้วนะคะ นี่นะคะ เดินเข้าไปเลยค่ะ ข้างในนี่จะเย็นมากเลยนะคะ เย็นแบบ นี่นะคะ ใบสีชุดละ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ถ้าใครจะบูชานะคะ พร้อมลูกแก้วนะคะ มาถวายนาคราชนะคะ เดี๋ยวน้อยจะพาเดินดูข้างในนะคะ ว่าด้านในมันมีอะไรบ้างคะ แต่ด้านในนี้สวยมากเลยนะคะ อาจจะเป็นมืดๆหน่อยนะคะ แต่ว่าสวยค่ะ ใครเห็นแล้วจ้องตะลึงนะคะ นี่ค่ะ พญานาคราชนะคะ นี่นะคะ อ่านป้ายนะคะ นี่ค่ะ ท่านนาคราช ไฟนี่จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยเลยนะคะ จะเป็นหลายๆสีนะคะ ทำให้ข้างในของถ้ำจะดูสวยมากเลยค่ะ ข้างในนี่นะคะ ไม่ร้อนนะคะ ยายถ้ำเย็นเหมือนอีกมิติหนึ่งเลยนะคะ ไม่เชื่อลองไปได้นะคะ ที่ชลบุรีนะคะ วัดหลวงพี่แซมนะคะ นี่นะคะ สวยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นสีฟ้า สีชมพู สีแดง สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เรามาดูกันใกล้ๆเลยนะคะ แล้วก็เราก็ถวายลูกแก้วได้ด้วยนะคะ แล้วก็อธิษฐานเอานะคะ ใครอยากได้อะไรก็อธิษฐานเอาเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะลูกแก้วนะคะ มีหลายสีนะคะ เป็นลูกแก้วประจำวันของเราค่ะ แล้วแต่เราจะเกิดวันไหนก็ได้นะคะ โยนเข้าไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ ลูกแก้วหลายสีมากเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ลูกแก้ว นี่นาคราช งอตัวอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็แสงไฟก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะ สวยค่ะ อยากบอกว่าสวยมากเลยค่ะ ต้องไปดูด้วยตาเองนะคะ ถึงจะเชื่อค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ถ่ายไกลๆก็ยังสวยนะคะดูนะคะ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่เรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังก็สวยไม่แพ้ด้านหน้าเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ด้านหลังของท่านนะคะ โคตรเคี้ยวสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ สวยค่ะ ด้านในของถ้ำก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ด้านในด้วยนะคะ ให้เรากราบไหว้และขอพรนะคะ นี่ค่ะ เป็นด้านในของถ้ำนะคะ ดูรอบๆกันนะคะ อันนี้อยู่ใกล้ๆกันนะคะ สองถ้ำนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanida Chanel ด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปดีๆอีก วนิดาจะมานำเสนออีกนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ